มาถึงแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวแอดมินบอยจะพา ลุยป่าครับไปดูน้ำตก ถ้ำค้างคาว น้ำตกในป่าลึกนะครับผม จากตรงนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำ น้ำคงจะแรงน่าดูครับ ไปดูซิว่าน้ำตกด้านล่างจะสวยขนาดไหน ทางลงก็มหาโหดอย่างที่เห็นเลยครับผมเมื่อก่อนทางลงจะดีมากนะครับ ปัจจุบันทางลงก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยครับ คือมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับ แอดมินบอยนี่จำทางไม่ได้เลย เมื่อก่อนครับถ้าใครเคยมาตอนนี้อาจจะหลงทาง เหมือนแอดมินบอยครับหลงไปหลายซอยมาก ป่าแบบเอาซะจำทางไม่ได้เลยครับผมไปครับเดี๋ยวไปดูน้ำตกกัน ว่าจะคุ้มค่าที่เราบุกป่าฝ่าดงเข้ามาหรือเปล่าครับ มาถึงแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห บอกได้เลยว่าคุ้มค่าที่ เดินลุยป่าฝ่าดงเข้ามาครับ มันสวยงามมากครับน้ำตกถ้ำค้างคาว โอ้โห แอดมินบอยเห็นน้ำเยอะๆแบบนี้ครั้งแรกเลยนะครับคุณผู้ชม มาที่นี่หลายครั้งแต่ว่า ไม่เคยเห็นน้ำเยอะๆแบบนี้มาก่อนครับ โอ้สุดยอดจริงๆ โอเคครับตั้งกล้องถ่ายรูปกัน โอ้โหคุณผู้ชมครับ ถ่ายภาพแข่งกับเวลานี่เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ คือแอดมินบอยมาหลังเลิกงานนะครับก็เลย เข้ามาช้านิดนึง แล้วก็หลงทางเข้ามาด้วย แล้วดูนะตอนนี้ครับผมมืดหมดละ มีกล้องที่แอดมินบอยถ่าย เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านครับผม โอ้โหพลาดมาก เดี๋ยวต้องมาแก้แค้นครับเดี๋ยวหาโอกาสมาใหม่ โอ้โห มืดเลยครับคุณผู้ชมหลังจากเก็บภาพเสร็จ ทางนี่มองไม่เห็นเลยครับ ต้องเปิดไฟ โอ้โหแล้วดูทางกลับครับคุณผู้ชม เดินมุดป่ากลับสิครับ หน้าหนาวนี่มัน มืดไวมาก อยู่ในป่าอันเวิงว้าง และไกลโพ้น โอ้ถ้าคนต่างถิ่นมานี่มีร้องไห้ครับงานนี้ น่าจะกลับออกมาทางเดิมไม่ถูกครับ โอ้ถึงรถเราละ สวยมากนะครับน้ำตกสวยมากแต่ว่าแอดมินบอยหลงทางก็เลยเข้ามาค่ำไปหน่อย อันนี้ผีเสื้อ อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่กินสัตว์เป็นอาหารนะครับกินพวกแมลงนะครับ ผีเสื้อมันจะออกหากินกลางคืนส่วนที่ออกหากินกลางวันมันจะเป็นพันธุ์ที่กินเกสรดอกไม้ครับเดี๋ยวมารีวิวทางกลับซะหน่อยดีกว่า ทางกลับก็จะประมาณนี้ครับ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าสวรรณา ทางจะยากมากครับคุณผู้ชม อย่าได้หลงเอารถยนต์หรือว่ารถเก๋งเข้ามาเด็ดขาด เอาเข้ามานี่ เตรียมทำช่วงล่างใหม่ได้เลยครับ รับรองช่วงล่างเละ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะก็ตามครับ เละแน่นอน ที่จริงช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น้ำตกสวยมากนะครับ เดี๋ยวต้องดูการพัฒนาเส้นทางต่อไปครับว่า จะยังไงต่อ สำหรับคลิปนี้ไอมินบอยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ